เห็นไหมครับ แสดงว่าหลังเนี้ยต้องใหญ่มากเลย ต้องสูงใหญ่มากเลยนะ
ไม่ตอบเป็นแบบไหน
นั่นน่ะสิ
ก็ต้องไปดูรูปภาพตรงนั้น
อืม ตรงนั้นไม่แน่ใจว่ามีรูปให้ดูไหมนะลูกนะ แต่เปาดูสิ อิฐเขาใหญ่ไหม มาม่าว่าอิฐใหญ่มากเลยนะ แล้วเปาสังเกตไหมว่าอิฐมันมีรูๆด้วย
สวัสดีค่ะวันนี้ปอมาปราสาทเมืองสิงห์ เอาจะจะพาเพื่อนๆมาดูปราสาท ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูก็ไปดูได้เลย
เปาครับ สถานที่นี้กว้างขวางมากเลยนะครับ ดูต้นไม้สิ เยอะแยะไปหมดเลย ดูสดชื่นมากเลย
แต่ว่าต้นมันสุดที่ไหน
<laughs> ดอกยังไม่ออกลูกเขา เขาเป็นต้นที่น่าจะต้องมีดอกเป็นหลักเนาะ ใช่ไหม แต่มาม่าว่ามันก็เก๋ไก๋ดีนะ เพราะว่ามันกิ่งมันแตกแขนงออกมาเป็นพุ่มอย่างนั้นนะลูก
ไอ้ปราสาทที่
ทีเนี้ยตอนเนี้ยเรามา ดูกันเนาะ อันนี้เขาเป็นแบบ นี่สามารถ ชมแบบพึ่งพาตนเองได้นะ เขามีให้เราดาวน์โหลดด้วยลูก อันนี้เป็นจุดที่สามของโบราณสถานนะลูกนะ อันนี้เป็นอะไรลูก เดิมเป็นเนินขนาดใหญ่ ปกคลุมด้วยต้นไม้และวัชพืชเนาะ ต่อมาอุทยานก็มีการปรับพื้นที่ให้เรียบ ซึ่ง ภายหลังที่ได้มีการขุดบูรณะเนี่ย เพราะว่าสถานที่แห่งนี้คล้ายคลึงกับโบราณสถานที่หนึ่งเลยลูก สถานที่หนึ่งเกิดนั้นใช่ไหม อันนี้เหมือนเหมือนกันเลยลูก ถ้าหากว่าไม่มีการ ดูแลลูก เราจะยังเห็นปราสาทเหล่านี้ได้ไหมลูก ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้เราได้มาดูแล้วก็
ไอ้เล็กกว่าอันนี้ใหญ่กว่า
ใช่
ขอขอขึ้นไปดูได้ไหมขึ้นไปบ้าง
อันนี้เป็น ได้ครับลูก
เราก็ขึ้นได้เท่าที่ขึ้นได้นะครับ
ระมัดระวังในการขึ้นด้วยนะครับลูก อืม
เหยียบ
ในนี้ก็ ไม่รู้ว่าตรงกลางมันเป็นแท่นอะไรนะครับ
เป็นอะไรเนาะลูกเนาะ นี่ปาลูก เวลาเรามาสถานที่แบบนี้นะลูกนะ เราต้อง ปฏิบัติตามกฎของสถานที่นั้นๆด้วยนะลูกมีอะไรบ้างครับ
เราต้องเคารพสถานที่นะครับ
ห้ามอะไรนะ ห้ามสูบบุหรี่ใช่ไหมลูก ห้ามขีดเขียนนะ ห้ามทิ้งขยะนะครับลูก ห้ามปีนป่ายแล้วก็ห้ามนั่ง เพราะว่า เราอาจจะพลัดตกได้ใช่ไหม แล้วเราไปขีดเขียนอย่างเงี้ยดีไหมครับ ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ไม่งั้นน่ะ เดี๋ยว โบราณสถานนะครับ ก็จะทรุดโทรมได้นะลูกเนาะ
ปีนป่ายนี่หมายถึงการปีนขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
นะ
เพราะว่าเดี๋ยวพลัดตกลงมาแล้ว
ก็เราเดินเฉพาะทางที่เดินได้นะลูกนะ
เด็กๆจะอันตรายนะครับลูก
ไอ้โดมไว้โดม
ครับ
โดมอยู่ไหนโดม
นี่เห็นไหมเนี่ย
มาโดมเนี่ยโดม
โดมมันไหนนะลูก อืม อันนี้ก็เป็นโบราณสถานอย่างหนึ่งนะลูก เพราะว่ามีมาสมัยนานแล้ว แล้วให้คนรุ่นหลังได้เห็นการได้ชมกันนะ
ทำไม ทางนี้มันดูเตี้ยๆนะ
รู้ไหมลูก อืม
ทำไมมันเหลือครึ่งหนึ่งทางนู้นอ่ะ ทางนู้นอ่ะครับ
จะสูงหน่อย
มันจะสูงหน่อ่ย
ใช อันนั้นจะเป็นหลังใหญ่กว่านี้ ต่อครับนั้นจะเป็นเป็นปราสาทที่หลังใหญ่กว่านี้ หลังนี้หรือหลังนู้นใหญ่กว่ากันลูก ดูขนาด อ่ะแปลว่าหลังนี้ที่เรายืนอยู่หรือหลังนู้น ขนาดใหญ่กว่ากันลูก หลังนู้นใช่ไหมครับ อ่า
ป๊าว่าทางนู้นใหญ่กว่าเยอะเลยลูกนะ
เราสามารถดูขนาด สามารถดูขนาดได้เนาะ มาดูขนาดกันลูก
อ่า เราไปทางนู้นดีกว่า
ว่าเขาแตกต่างจากหลังนี้ยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยบันไดเนี่ยค่อนข้างชัน เด็กๆต้องจับมือผู้ปกครองนิดนึงนะครับลูก
แบบ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะตกบันไดได้นะ
แบบ
อ่า
ก็เคยดูสารคดีนะว่า เขาจะตัด หินน่ะที่ภูเขาอ่ะ น่าจะเป็นภูเขาแถวนี้แหละ
มาทำอะไรอ่ะ
ตัดเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ขนมาเป็นทางเป็นทางนะ
อืม
แล้วก็มาประกอบกัน
อืม
กลายเป็นปราสาท นะครับ อย่างที่เห็น
เป็นแบบนี้
อ่ะ
แบบนี้
ใช่ เนี่ย เปาดูดูรูปร่าง โอ้ โดยเราจะเห็นประตูเมืองทั้งสี่ทิศเลยลูก เพราะว่า โบราณสถานแห่งนี้คือหัวใจและขวัญของเมืองสิงห์ เรามาที่นี่แล้วเราต้อง เข้าไปชมหน่อยว่าเป็นยังไง เพราะว่าเป็น เนื่องจากเป็นตำแหน่งศูนย์กลางของเมืองเลยนะลูกนะ เราไปลองดูกันว่า เอ่ออาคารเป็นอย่างไรเนี่ย เดิมที อ๋อ เดิมทีตกแต่งฉาบผิวด้วยปูนขาวลูก แล้วก็มีลวดลายปูนปั้นด้วย แต่ว่ามันเริ่มกระเทาะแล้ว แล้วก็หลุดร่วงไปจนหมดสิ้นแล้วลูก เหลือแต่เพียงโครงสร้างที่ก่อด้วยศิลาแลง เท่านั้นนะลูกนะ อ่า งั้นเราไปลองดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า เดินตามป๊าป๊าไปเลยลูก
ตรงนี้นะเป็นอะไร มันมีหลุมหลุมบ่อบ่ออยู่ตรงกลาง
อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำ
เออ
ทำไมถึงเป็นเว้นเนาะ
นั่นสิ
แต่ว่า
เขาเขาก็มีหินนะ มีหินอยู่
อืม
แต่นี้เป็น ขอบกำแพงของตัวปราสาทนะครับ
หินเขาก้อนใหญ่มากเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องเดินระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้เปาไปดูโบราณสถานที่อยุธยาใช่ไหมครับ วันนี้เปามาดูโบราณสถานที่จังหวัด กาญอะไรครับ
จะนะบุดี
อ่าเปามาดูที่
อย่าเล็กเกินไปสิ
สถานที่กาญจนบุรีนะครับ อันนี้เราขึ้นไปได้ใช่ไหม ทางขึ้นบันไดนี่ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเด็กๆ
โอ้สูงนะ
ครับ อ่า เราต้องเคารพสถานที่นะลูกไม่เสียงดังโอเค มา อ่าเราเข้าไปชมสถานที่ด้วยความ เรียบร้อยนะคะไม่วิ่งเล่นนะลูก อืม
ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวปราสาทแล้วนะครับ
อืม อันนี้เป็นตัวปราสาทนะลูกนะ
ที่ น่าเขาน่าจะ
เงียบ มันเงียบๆสิเงียบ
โบราณ สถาน
ครับครับ
ด้วยไม้นะ
อืม
อ่าช่องนี้
เขาบอกแต่ก่อนเป็น
ช่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมก็ไม่ได้เรียนรู้
ครับ อ๋อไม่ต้องถึงขนาดกับไม่มีเสียงหรอกลูกแต่ว่าอย่าโวก อย่าตะโกนโหวกเหวกโวยวายลูกนะ
ก็ช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีอะไรนะครับ แต่มีโครงไม้กั้นอยู่
อืมอันนี้เป็น ห้องโถงใหญ่เนาะ ลงบันไดดีๆลงบันไดดีๆครับ
มาลงไป
มา
ไป มาลงไปสิ ลงไป
อันนี้เป็น ห้องโถงครับก่อนที่จะเข้าตัวปราสาทชั้นในอันนี้น่าจะเป็น
อืมห้องโถงกว้างใหญ่มาก
น่าจะเป็นซุ้มประตู
ทางเข้าไหม อืม
ทางเข้าปราสาทนะครับ แล้วอันนี้
มาจากที่นี่ไหม
เอามาทุจ้าลูกทุจ้า มา
อันนี้น่าจะเป็นช่องทางเดินอะไรสักอย่าง
อยู่กับมาม่านะ
จากที่นี่ได้ไหม
ใช่ไหม
ครับ
มามาดูในโซนด้านข้างก่อน ก็ ถ้ามองจาก หน้าต่างนี้นะครับก็
ช้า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 ๆเนี่ย
จะ ทะลุไปยังโซนตรงกลางนะครับ
ไปดูตรงนี้มากับมาม่ามา
อืมน่าจะเป็น
ตรงนี้เป็นเหมือนหน้าต่างเปล่าลูก
อืม
นี่เป็นเหมือนหน้าต่าง
ไปทางนู้น
นั้นน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของที่นี่นะครับเป็นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไปทางไหน
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับ
เราออกไปกันเถอะ
อ่ะ
อันนี้
อันนี้ไปลองเดินทางนู้น
เป็นซุ้มประตูค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ
เดินไปได้
มาอยู่ตรงนี้เฉย
พอดูซุ้มหน้าต่าง นี่เหมือนเป็นทางทางทางเดินเหรอ มาจับมือมาม่าอยู่กับมาม่าไม่เป็นไรลูก อ่า
อ้าวมีช่องนี้ด้วยเหรอ อันนี้หน้าต่างเราไม่ควรออกทางนี้นะ เราควรออกทางประตู นะครับ
ทางเข้าที่เรามานะ
อืม เราต้องเข้าออกให้ถูกทางนะครับ
ท่านเอมีต้นท่านเอมีต้นกล้าหาญ กล้าหาญ
อืม
กล้าหาญ
นะครับ
กล้าหาญ
อ่าเรามาชมด้านข้างแล้วนะครับเราก็ จะเข้าไปโซน ตรงกลางนะครับ
ป๊าตรงนี้แหละป๊า
เราเข้าไปถ่ายกันเถอะทุกคน
อ่าเดี๋ยวเราให้ป๊าป๊านำทางไปถ่ายเพื่อนๆดูนะ อ่า เปาดูเปาดูศิลปะในสมัยก่อนนะลูกนะ รูปปั้นใช่ไหมลูก รูปปั้น อันนี้คือที่เอ่อเราสามารถเห็นได้ว่าในสมัยก่อนก็ มีการปั้นแบบนี้นะ รูปทรงพระพระพุทธรูปอย่างนี้นะลูกนะ อืม
เราไปทางอื่นไหม
อ่ะระวังระวัง อันนี้เราอยู่ที่สูงระวังตกมานะ มันบอลลงนี้ก็ได้ลูก ถ้าจะกระโดดก็จะกระโดดดีๆเหยียบให้มั่น หนึ่งสองสาม
อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่าเขา
เออโอเค พอระวังลูก
ไปดูแล้วด้านในเขาไม่ใช่เป็นเป็นอักษรขอม แต่เขาเป็นแกะสลัก
เราออกจากที่นี่กันเถอะ
พระพระพุทธรูปอะ
อ๋อเหรอธรรมดาเลยใช่ไหม
เป็นเสื้อ ล้อมรอบ
อ๋ออ่ะไปลูก
อืม
เราต้องออกทางไหนนะ ออกทางนี้เนาะ
อ่าออกทางเดิมครับ
เพราะเดี๋ยวมาม่าต้องพาออกก่อนเบาลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันสูง อืมมาทำมามาลูก เราเป็นไงบ้างลูกที่มาดูปราสาทเมืองสิงห์
เจอมันจะเป็นแบบ
โบราณสถานไหม
ใช่
เออเป็นโบราณสถานใช่ไหม
อีกที่หนึ่ง
แล้วก็ดูตัวปราสาทอ่ะ ก้อนอิฐในการก่อสร้างอ่ะค่อนข้างใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
ใหญ่ใช่ไหม
พอคิดว่าพอจะถือไหวไหม
ไม่ไหว
อืมเพราะว่า หิน หินก้อนใหญ่เนาะลูกเนาะ ครับ แล้วก็ เราอั่งเปาเห็นรูปปั้นพระพุทธรูปด้วยใช่ไหมลูกอ่า แล้วก็
ใช่
ที่นี่ค่อนข้างร่มรื่นเนาะลูกเนาะเพราะอะไรลูก ต้นไม้เยอะแยะเนาะ อั่งเปาเห็นต้นอะไรบ้างนะ
ใช่ ตรงนี้
ต้นมะขามใช่ไหม
ตัวถัง
เออเราได้เรียนรู้เรื่องของต้นไม้ไปด้วยในตัวเลยนะลูกนะ แล้วก็เวลาที่เราเดินเนี่ย เราสามารถวิ่งเล่นได้ไหม
เอาไว้เห็นอีกชื่อหนึ่งด้วย
อ๋อ ครับผม
ลืมดูเลย
ทีนี้เวลาที่เรามาที่โบราณสถานเราต้องปฏิบัติตามกฎของสถานที่ไหมครับ อืม ใช่ ห้ามปีนป่ายใช่ไหม แล้วก็ห้ามอะไร ห้ามวิ่งเล่นเนาะ
ห้าม วิ่งเล่น
แล้วก็ อ่า โอเค แล้วก็เราต้องรักษา เอ่อ ให้ความเคารพสถานที่ด้วยนะครับ อืม รวมถึงทำอะไรลูก
ทำ
รวมถึงดูแลใช่ไหมเออ
ดูแล
เราไม่ขีดเขียนนะครับ โอเค
ใช่
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว
วันนี้วันนี้เราเรามากี่สถานที่นะในเมืองโบราณที่เราไป
สด
สองใช่ไหมสองปราสาทนะอืม
อืม มีปราสาทเล็กกับปราสาทใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ่า ปราสาทเล็กกับปราสาทใหญ่เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมลูก ปราสาทใหญ่ก็คือตัวโครงสร้างค่อนข้างใหญ่กว่าเยอะเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมคะ โอเคล่ะ ทีนี้ก็ เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่านะลูกนะ อ่า งั้นลาเพื่อนๆกันก่อนนะคะ
ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย